สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศ ช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ เรายังคงพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาศเพื่องานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันต่อนะคะ
ความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาศรวมถึงสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาศเพื่องานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะนี้กรมศิลปากรได้เปิดเผยภาพรวมการก่อสร้างพระเมรุมาศแล้วเสร็จร้อยละสี่สิบสาม โดยงานสถาปัตยกรรมคืบหน้าไปกว่าร้อยละยี่สิบห้าส่วนงานโครงสร้างภาพรวมคืบหน้าไปถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากรมศิลปากรได้นำสื่อมวลชนติดตามความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาศ โดยความคืบหน้าภาพรวมโครงสร้างพระเมรุมาศขณะนี้ได้มีการติดตั้งโครงสร้างรับพื้นชั้นสองและสามแล้วและเริ่มติดตั้งโครงสร้างบันไดและลิฟต์ รวมถึงติดตั้งโครงไม้รับบัวฐานส่วนพระที่นั่งทรงธรรมการก่อสร้างคืบหน้าไปถึงร้อยละเก้าสิบเก้าศาลาลูกขุนจำนวนสี่หลังภาพรวมคืบหน้าไปถึงร้อยละสี่สิบสาม งานสถาปัตยกรรมศาลาลูกขุนคืบหน้าไปถึงร้อยละหกและศาลาลูกขุนสองงานโครงสร้างแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนความคืบหน้าจิตรกรรมฉากบังเพลิงดำเนินการขยายแบบขนาดเท่าจริงลงสีบรรยากาศแล้วขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเขียนรายละเอียดภาพในส่วนภาพนารายณ์อวตารปางต่างๆ สำหรับจิตรกรรมโครงการพระราชดำริภายในพระที่นั่งทรงธรรมดำเนินการโดยสำนักช่างสิบหมู่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตเพาะช่างได้มีการประชุมหารือรูปแบบวิธีการทำงานและวางแผนการทำงานร่วมกันแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสังคมและแบ่งปันวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะ มาดูโครงการกิจกรรมดีๆ เนื่องในวันวิสาขบูชา ที่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ ได้จัดกิจกรรมดีๆ ในวันนี้ด้วยนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมค่ะ
ช่วงสังคมและแบ่งปันวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมกิจกรรมดีๆเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดนำโดยคณะผู้บริหารคุณมุกดาจิราธิวัฒน์เกื้อวัฒนสกุลกรรมการบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดและพนักงานได้จัดกิจกรรมทำบุญไหว้พระเวียนเทียนจัดช่อดอกบัวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและยังมีกิจกรรมจิตอาสาประดิษฐ์ดอกดารารัตน์ต้นแบบดอกไม้จันทร์เพื่อถวายในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีกด้วย
บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ ได้รวมพนักงานจิตอาสานะคะ เพื่อที่จะมา ทำดอกไม้นะคะ ดอกไม้จันทร์ อย่างดอกนี้ก็เรียกว่าดอกดารารัตน์นะคะ ซึ่งบรรยากาศของการ เป็นจิตอาสานะคะของพนักงานกลุ่มเซ็นทรัลนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมค่ะ
เซ็นทรัลเนี่ยสำนึกในพระพระพระมหากรุณาธิคุณของท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราจึงเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เรามีสาขาทั่วประเทศจะร่วมกันทั้งหมดเลย มาหัดทำแล้วก็ไปสอน ต่อต่อยอดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอ่อเราจะทำประมาณสองล้านดอกเนี่ยค่ะ
ล้านดอก
ค่ะ โดยที่ให้พนักงานเนี่ยหัวหน้าเนี่ยมาหัดทำให้รู้จัก เอ่อการทำใบ แล้วก็เอามาประกอบนะคะไปสอนต่อ
คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ชมค่ะ
ความคิดนั้นเป็นแม่บทใหญ่ของการพูดและการกระทำ เพราะกิจที่จะทำ คำที่จะพูด ทุกอย่างล้วนสำเร็จมาจากความคิด การคิดก่อนพูดและก่อนทำ จึงช่วยให้บุคคลสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควร หยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้อง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
การทำความดีนั้นนะคะ สามารถเริ่มได้ที่ตัวเราเสมอค่ะ คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา สิบสามนาฬิกาสำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบรดีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ